ช่อง Tam Jai To Day บทที่1379ออกมาจากสุดล่าทะเล โอ้พระเจ้านั่นคือไอ้แก่ตุ้นคงนั่นเอง เป็นไปได้อย่างไรกัน คนผู้นี้ไม่ใช่ว่าเสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ จะเป็นเขาไปได้อย่างไรกัน ใช่เขาอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นคงจะไม่มีใครที่มีความรวดเร็วขนาดนี้อีกแล้ว ผู้บำเพ็ญเซียนชุดดำที่มีรูปร่างอ้วนเตี้ยผู้นี้มีความรวดเร็วมากจริงๆเลยรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ เห็นชัดว่ามีพลังบำเพ็ญเพียงแค่ขั้นยาทองระดับ8เท่านั้นแต่พลังบำเพ็ญของคนผู้นี้เมื่อเทียบกับยอดฝีมือขั้นยาทองระดับ9แล้วไม่ได้ด้อยไปกว่ากันแม้แต่น้อยเลย หลังจากที่ตื่นตะลึงกันสักพักแล้วก็มีผู้ที่ออกมายืนยันสถานะของฝ่ายตรงข้ามนั้น ตุ้นคง เมื่ออดีตในจำนวน18สำนักเต๋าของโลกคุนชังนั้นมีสำนักหนึ่งที่ชื่อว่าสำนักตุ้นคง สำนักแห่งนี้มีชื่อเสียงที่ชั่วร้ายเสื่อมเสียเป็นอย่างมากมีแต่พวกโจรพเนจรสาวโดยเฉพาะ โดยทั่วไปเมื่อเอ่ยถึงโจรพเนจรสาวมักจะนำมาใช้พูดถึงผู้ชายเท่านั้น แต่สำนักตุ้นคงผิดแปลกไปเพราะภายในสำนักแห่งนี้มีผู้บำเพ็ญเซียนหญิงอยู่จำนวนไม่น้อย ซึ่งผู้บำเพ็ญเซียนหญิงเหล่านี้ก็เหมือนกับผู้บำเพ็ญเซียนชาย ที่ชื่นชอบพเนจรสาว นอกจากพเนจรสาวแล้วก็คือลักขโมย กระทำเรื่องชั่วร้ายมามากมายนับไม่ถ้วนสรุปได้ว่าสำนักแห่งนี้ในโลกคุนชางนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมาเป็นร้อยกว่าปีแต่แทบจะกลายเป็นสำนักที่ทุกคนต่างก็พากันรังเกียจ แต่ว่าก็ยังไม่มีผู้ใดที่จะจัดการกับพวกเขาได้ เพราะว่าสำนักตุ้นคงนี้บำเพ็ญฝึกฝนวิชาที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก เชี่ยวชาญการหลบหนีอย่างที่สุด ซึ่งก็เหมือนกับชื่อสำนักของพวกเขาโดยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่สืบทอดของสำนักพวกเขานั้นหากว่าเผชิญหน้าต่อสู้กับคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกันก็จะไม่มีความได้เปรียบอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าวิชาหนีของพวกเขานั้นกลับไม่มีผู้ใดที่สามารถกระทำได้เหนือกว่า ตัวอย่างเช่นลูกศิษย์ขั้นยาทองระดับ5ของสำนักตุ้นคงคนหนึ่งเผชิญหน้ากับยอดฝีมือขั้นยาทองระดับ7เพียงแค่เขาคิดที่จะหลบหนีอย่างสุดชีวิตถึงจะต่อให้มีระยะขั้นแดนที่ห่างกัน2ระดับเขาก็ยังสามารถที่จะหลบหนีไปได้ นี่จึงทำให้สำนักตุ้นคงที่แม้จะเป็นเพียงสำนักหนึ่งใน18สำนักเต๋าแต่ระดับความกำเริบเสบสารของพวกเขานั้น กลับไม่ได้น้อยไปกว่า9สำนักใหญ่เลย แต่ความกำเริบเสบสารขนาดนี้ในที่สุดก็ได้รับผลกรรมตามสนอง 20 ปีก่อนลูกศิษย์อัจฉริยะคนหนึ่งของสำนักตุ้นคงในที่สุดก็ได้ก่อปัญหาความยุ่งยากครั้งใหญ่ขึ้น โดยได้นำตัวลูกสาวของเจ้าสำนักเต๋าเฉินเซียวมาแล้วบีบบังคับขืนใจคราวนี้ทำให้สำนักเต๋าเฉินเซียวโกรธแค้นอย่างถึงขีดสุด ยอดฝีมือภายในสำนักออกโรงทั้งหมดอีกทั้งยังได้เชิญยอดฝีมือของสำนักอริยสัจรวมถึงสำนักชีซานสำนักเทียนหุนหยุนและสำนักหยุนเยเว่โดยใช้แท่นค่ายกลสี่พิทักษ์ชีซานปิดกั้นชั้นฟ้าชั้นดินทั้งหมดเพื่อกักขังตัวผู้บำเพ็ญเซียนทุกคนของสำนักตุ้นคงเอาไว้ด้านในและลงมือทำการสังหารกวาดล้างอย่างสิ้นซาก ยอดฝีมือทั้งหมดของสำนักตุ้นคงนั้นที่จริงแล้วมีพลังการต่อสู้ที่ไม่แข็งแกร่งมากนัก ภายใต้สถานการณ์ที่ถูกกักขังด้วยแท่นค่ายกลสี่พิทักษ์ฉีซานนั้นก็เท่ากับว่ากลายเป็นเต่าที่อยู่ในไหลแล้ว แม้ว่าจะมีความสามารถในการหลบหนีที่ยอดเยี่ยมเพียงใดก็ไม่มีทางที่จะแสดงออกมาได้ ท้ายที่สุดผู้คนในสำนักนับร้อยคนต่างก็ถูกสังหารจนหมดสิ้น แต่ก็หลงเหลือหลุดรอดออกมาได้เพียงหนึ่งคน ลูกศิษย์อัจฉริยะคนนั้นชื่อว่าฉิงคง ตอนนั้นไม่ได้อยู่ภายในสำนัก เมื่อเขากลับมาถึงสำนักตุ้นคงได้ถูกสังหารกวาดล้างลงอย่างสิ้นซากแล้วและเขาก็ถูกยอดฝีมือของลำนักใหญ่หลายแห่งพบเจอตัวจนได้ หลายสำนักใหญ่ไล่ล่าเพื่อที่จะเอาชีวิตเขา ขณะที่ฉิงคงกำลังหลบหนีอยู่นั้นได้ให้คำมั่นสัญญาอย่างหนักแน่นว่าจะต้องแก้แค้นให้กับสำนักให้ได้ และยังได้เปลี่ยนชื่อของตนเองจากเดิมที่ชื่อว่าฉิงคงกลายเป็นตุ้นคง โดยกระทำเช่นนี้ก็เพื่อแสดงความนับถือและเป็นการระลึกถึงสำนักของตนเอง แต่ผลลัพธ์ของการไล่ล่าซึ่งจากข้อมูลที่เปิดเผยมาจากหลายสำนักใหญ่นั้นตุ้นคงน่าจะถูกไล่ล่าจนพบและถูกสังหารลงไปแล้ว แต่คิดไม่ถึงว่าวันนี้ตุ้นคงได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและพลังบำเพ็ญยังเพิ่มขึ้นถึงขั้นยาทองระดับ8แล้วด้วย ผู้คนที่รู้จักตุ้นคงนั้นมีจำนวนไม่มากแต่รู้จักคนของสำนักตุ้นคงนั้นมีจำนวนไม่น้อย เพราะว่าในตอนนั้นคนของสำนักตุ้นคงมีชื่อเสียงฉาวโชยอย่างมากเหมือนเป็นภัยพิบัติอย่างไรอย่างนั้น เวลานี้ได้ยินว่ามีคนที่จดจำสถานะของตุ้นคงได้ ผู้คนจำนวนมากที่นำโดยหลายสำนักใหญ่ก็ได้รีบตามไล่ล่าไปทันที ผู้บำเพ็ญเซียนที่มีพลังบำเพ็ญขั้นต่ำก็ไล่ล่าตามไปอย่างบ้าคลั่งด้วยเช่นกัน แต่ตุ้นคงนั้นมีความรวดเร็วมากจริง ฮ่าฮ่า พวกคนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะไล่ตามได้ทันอย่างแน่นอนต่อให้เป็นยอดฝีมือขั้นยาทองระดับ8ก็ค่อยๆถูกเขาทิ้งระยะห่างออกไป ขณะนั้นเองสำนักใหญ่อย่างสำนักเตาเฉินเซียวสำนักเทียนหุนหยุนและสำนักชีซานต่างก็ทยอยเริ่มต้นโจมตีเข้าใส่แล้ว มิต้องเอ่ยถึงความแค้นเมื่อ10 ปีก่อนแต่เพื่อตราประทับสีฟ้านี้ก็ไม่ยอมปล่อยให้ตุ้นคงหลบหนีไปได้อย่างแน่นอน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนั้นเซินชงกับเฉินฉางเฟิงทั้งสองคนก็เห็นสถานการณ์นี้แล้วแต่หลังจากที่หยุดชะงักลงเพียงชั่วครู่ก็มุ่งหน้าต่อไปยังเมืองกวางยักษ์ย้ายโดยไม่ได้ใส่ใจอะไร เจ้าสำนักอริยสัจที่อยู่ด้านหลังหลังจากที่หยุดชะงักลงชั่วครู่แล้วก็ไม่ได้ติดตามอยู่ด้านหลังของเซินชงกับเฉินฉางเฟิงอีกเงาร่างกระพริบแล้วก็หายตัวไปทันที เมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งนั้นก็ได้เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแปรเปลี่ยนสภาพท่าทางและกลิ่นอายของเขาไปโดยสิ้นเชิง จากนั้นก็มุ่งหน้าไล่ตามตุ้นคงนั้นไปอย่างรวดเร็ว จากการที่ผู้บำเพ็ญเซียนจำนวนมากได้ออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อไล่ล่าตุ้นคงนั้นบริเวณทั่วทั้งสุดล่าทะเลก็เงียบสงบลงแล้ว เวลานี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังไม่ได้จากไปไหน คนผู้นี้ไม่ใช่คนอื่นไกลก็คือสองเยเว่นั่นเอง ตอนนี้สองเยเว่ยืนอยู่กลางอากาศดวงตาที่งดงามกวาดมองไปทั่วทั้งสุดล่าทะเลผ่านไปสักพักใหญ่ก็ถอนหายใจยาวสภาพจิตใจที่เป็นกังวลนั้นก็ได้ผ่อนคลายลงเป็นครั้งแรก สุดท้ายได้มองไปโดยรอบสุดล่าทะเลอีกครั้งจากนั้นสองเยเว่ก็หันหลังแล้วจากไป โดยท่ามกลางวิมานในตอนนี้รับรู้ได้ว่าสองเยเว่ได้จากไปแล้วเจียซินก็รีบพูดขึ้นว่าผู้หญิงคนนั้นก็ได้จากไปแล้ว แต่เธอนั้นดูเหมือนว่าไม่ได้จะต้องการฆ่านายสักหน่อยร่างกายของเธอไม่มีเจตนาสังหาร หลินหยุนเองก็รับรู้แล้วแม้พลังดวงจิตของเขาจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับเจียซินแต่ก็ได้เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว สำหรับสถานการณ์ทั้งหมดในสุดล่าทะเลนั้นล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาทั้งหมด ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไรแล้วในที่สุดเขาก็ค่อยๆลืมตาทั้งสองข้างขึ้น พลังบำเพ็ญขั้นยาทองระดับ6มั่นคงอย่างสมบูรณ์แล้ว ซินเฟยเห็นเขาเสร็จสิ้นการบำเพ็ญฝึกฝนแล้วก็รีบลุกยืนขึ้นและพูดว่าด้านนอกไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรแล้วเหมือนทุกคนได้จากไปกันหมดแล้ว แต่พวกเราจะออกไปจากที่นี่ในตอนนี้เลยหรือไม่ฉันมองว่ายังไม่สมควรรอไปอีกสักพักก่อนเผื่อว่าถ้าหากด้านนอกยังมีคนที่แอบซุ่มอยู่แล้วล่ะก็ หลินหยุนส่ายศีรษะเล็กน้อยและพูดว่าไม่เป็นไรแล้ว พวกเราไปกันเถอะไปที่สำนักหยุนเยเว่ ซินเฟยได้ยินดังนั้นอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและพูดว่าจะไปที่สำนักหยุนเยเว่ทำไมอีกล่ะทำไมจะต้องไปเสนอหน้าทำดีกับพวกคนเหล่านั้นที่ไม่ยินดีต้อนรับด้วย ครั้งก่อนที่ไปสำนักหยุนเยเว่พฤติกรรมท่าทางของสองเยเว่และคนอื่นๆนั้นซินเฟยไม่ค่อยจะพึงพอใจสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะสี่เยเว่นั้นที่ยิ่งหนักหนาเข้าไปอีก หลินหยุนพูดขึ้นว่าจะนำสิ่งของที่เป็นของฉันกลับคืนไปกันเถอะ พร้อมกับคว้าตัวของซินเฟยแล้วทั้งสองคนก็ออกไปจากวิมาน ค่อยๆย่ำขึ้นไปในอากาศมุ่งหน้าไปทางบริเวณด้านนอกของสุดล่าทะเล แต่ว่าในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินทางจากไปนั้นในสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง มีดวงตาหลายคู่ได้มองเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว กลางอากาศหลินหยุนกำลังพาซินเฟยห่อเหินอยู่เจียซินที่อยู่ภายในหลิงไถก็พูดขึ้นว่ามีบางคนที่หลบซ่อนตัวอยู่ในที่ลับจะต้องจัดการถึงจะเป็นการดีที่สุดไม่อย่างนั้นร่องรอยของนายจะถูกเปิดเผยขึ้นในไม่ช้านี้ หลินหยุนตกใจแต่ก็ไม่ถึงกับแปลกใจมากนักส่ายศีรษะเล็กน้อยและพูดว่าไม่จำเป็นหรอก ในเมื่อพวกเขาต้องการที่จะติดตามอย่างนั้นก็ปล่อยให้พวกเขาติดตามมาก็แล้วกัน ตอนแรกที่เขาเข้ามาสู่สุดล่าทะเลนั้นเรียกได้ว่ามองเห็นกันทุกคน แต่เพียงแค่ว่าในตอนนั้นไม่มีใครกล้าที่จะมาหาเรื่องเขาเท่านั้นเอง ที่จริงแล้วพวกที่คิดจะสังหารเขานั้นต่างก็รับรู้อย่างชัดเจนว่าระหว่างเขากับสำนักหยุนเยเว่นั้นจะต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน ในเมื่อรับรู้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องปกปิดอีกต่อไป ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1380 ส่งนายลงนรก หลินหยุนไม่ได้ใส่ใจเพราะได้คาดการเอาไว้อยู่แล้ว ต่อให้ยอดฝีมือสำนักอริยศาสตร์และสำนักเทียนหยุนได้จากไปกันหมดแล้ว ก็จะต้องมีผู้ที่แอบซ่อนตัวหลงเหลืออยู่บ้าง หลินหยุนได้พาซินเฟยมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่ตั้งของเมืองกวางยักษ์ย้ายก่อน ไม่ใช่ว่าจะไปที่เมืองกวางยักษ์แต่เพราะจะต้องวนผ่านทะเลกวางยักษ์จึงต้องไปในทิศทางนั้นก่อน จากนั้นถึงจะมุ่งหน้าตรงไปทางทิศตะวันออกซึ่งก็คือทิศทางที่ตั้งของสำนักหยุนเยเว่หลินหยุนในเวลานี้เมื่อเทียบกับความเร็วของเขาก่อนหน้านี้นั้นเกือบจะอยู่ในระดับเดียวกันกับการใช้แผ่นทองเกล็ดมังกรแล้ว แต่เพราะแผ่นทองเกล็ดมังกรในตอนนี้ได้ถูกนำมาใช้ผสมรวมกับน้ำรวมสารไม้วิญญาณหล่อหลอมกลายเป็นตราประทับสีฟ้าไปแล้ว หลินหยุนรวดเร็วอย่างมากคนที่แอบติดตามอยู่ด้านหลังนั้นไม่นานก็ถูกเขาทิ้งระยะห่างออกไปไกลแล้ว แต่พวกเขาก็ได้นำข่าวสารส่งต่อออกไปอย่างรวดเร็ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเซินชงกับเฉินฉางเฟิงทั้งสองคนที่เพิ่งจะมาถึงเมืองกวางยักษ์ย้ายนั้นก็ได้รับข่าวสารนี้แล้ว เห็นศิษย์พี่สำนักของตนหยิบยันสื่อสารขึ้นมาดูแล้วก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเฉินฉางเฟิงที่นั่งขัดสมาธิอยู่ด้านข้างนั้นก็รีบถามขึ้นทันทีว่าศิษย์พี่เป็นอะไรไปเหรอ เซินชงมีสีหน้าที่หม่นหมองอย่างที่สุดและพูดเสียงแข็งขึ้นว่า ในที่สุดไอ้ปีศาจหลินชางฉองก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วเขาไม่ได้ถือโอกาสจากความโกลาหลแทรกตัวเข้าไปในกลุ่มการต่อสู้นั้นแต่กลับหลบซ่อนตัวอยู่โดยตลอด ก่อนหน้านี้ที่พวกเราออกมาจากสุดล่าทะเล ก็เหลือเพียงแค่ไอ้คนชั่วสองเยเว่แห่งสำนักหยุนเยเว่นั้นแล้ว เธอคือคนสุดท้ายที่ออกมาจากที่นั่น หลังจากที่ไอ้คนชั่วนั้นออกมาจากที่นั่นไม่นานหลินชางฉองก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็จากไป สำนักหยุนเยเว่ พวกเธอช่างรนหาที่ตายกันเสียจริง จนถึงขณะนี้แล้วคิดไม่ถึงว่ายังกล้าที่จะไปเกี่ยวข้องกับไอ้ปีศาจหลินชางฉองนั่นอยู่อีก เฉินฉางเฟิงดวงตาเป็นประกายพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าดูเหมือนว่าเป็นอย่างที่ศิษย์พี่ได้พูดเอาไว้ ไอ้คนชั่วนี้จะไปที่สำนักหยุนเยเว่จริงๆด้วย ในเมื่อเป็นเช่นนี้อย่างนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนเกินไปนัก สั่งให้คนคอยจับตาดูสำนักหยุนเยเว่เอาไว้ก่อนก็พอ เซินชงเองก็พยักหน้าและพูดว่าฮึถูกต้อง ไอ้พวกคนชั่วสำนักหยุนเยเว่ซึ่งก็ไม่ชื่นชอบพวกหล่อนมาตั้งนานแล้วเดิมทีคิดว่าครั้งนี้พวกหล่อนจะเสียตำแหน่ง9สำนักใหญ่ไป แต่คิดไม่ถึงว่างานประลองยุทธ9สำนักครั้งนี้นั้น พวกหล่อนจะสามารถรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้ แต่ในครั้งนี้ถ้าหากมอบตัวหลินชางฉองออกมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ฉันเองก็ไม่ต้องการที่จะก่อเรื่องราวใหญ่โตอีก หากไม่มอบตัวออกมางั้นก็เตรียมพร้อมเอาไว้เพื่อจะจัดการให้พวกเขาตายไปพร้อมกันเลย ส่วนด้านนอกของสุดล่าทะเลเวลานี้คนกลุ่มหนึ่งก็กำลังไล่ล่าตุ้นโคงผู้ที่มีพลังบำเพ็ญขั้นยาทองระดับ8คนนั้นอยู่อย่างบ้าคลั่ง ความเร็วของตุ้นคงนั้นช่างยอดเยี่ยมไร้เทียมทานยิ่งนัก ครึ่งวันผ่านไปก็สามารถทิ้งระยะห่างหลบหนีจากพวกผู้คนที่ไล่ล่าตามตัวเขาทั้งหมดแล้ว ผู้คนเหล่านั้นต่างก็เป็นยอดฝีมือที่มีพลังบำเพ็ญขั้นยาทองระดับ8เหมือนกันกับเขาแต่ทั้งหมดก็ถูกเขาทิ้งห่างออกไปไกลอย่างไร้ร่องรอย ถึงขนาดที่เขายังมีเวลาหยุดพักอย่างสบายใจจนรอไปสักพักหนึ่งแล้วก็ยังคงไม่มีผู้ใดสามารถไล่ตามมาได้ทัน ท่าทางของเขาในตอนนี้ก็คือกำลังเล่นตราประทับสีฟ้าอยู่ในมือและยิ้มแย้มที่มุมปากอย่างภาคภูมิใจ ช่างเป็นสมบัติล้ำค่าที่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก ภายในมีพลังที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ซึ่งมีผลดีหลายอย่างกับดวงจิตเป็นอย่างมากเลย แต่ภายในสิ่งของชิ้นนี้มีรอยประทับของยอดฝีมือแฝงอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นของวิเศษของยอดฝีมือคนใดคนหนึ่งในยุคโบราณกาล เฮ้อคิดไม่ถึงว่าจะตกมาอยู่ในมือของฉันได้ ฉันสามารถรับรู้ได้ว่าสมบัติชิ้นนี้เหมือนจะเป็นสมบัติล้ำค่าที่ใช้ในการห่อเหินชิ้นหนึ่ง ซึ่งมันช่างเหมาะกับฉันอย่างมากเลยทีเดียว เฮ้อลำพังแค่พวกกระจอกอย่างพวกนายนี้คิดที่จะไล่ตามจับตัวฉันมันช่างน่าขันยิ่งนัก ต่อให้มีคนจำนวนมากแล้วอย่างไรล่ะก็ยังคงถูกฉันเล่นงานจนหัวปั่นกันไปทั้งหมดไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องการเสียเวลาที่จะเล่นกับพวกนายอีกแล้ว ฉันขอตัวไปก่อนแล้ว ขณะที่พูดเงาร่างของตุ้นโคงก็กลายเป็นเส้นลำแสง มุ่งหน้าต่อไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เขารวดเร็วอย่างมากวินาทีก่อนหน้านี้ยังอยู่ที่เบื้องหน้าวินาทีถัดไปก็ไปถึงขอบฟ้าไกลโพ้นแล้ว ท้องฟ้ามืดมิดลงแล้ว ผู้คนที่ไล่ล่าตุ้นคงนั้นต่างก็หยุดลงกันทั้งหมด การต่อสู้เพื่อแย่งชิงสมบัติล้ำค่าที่ดูเดือดไปทั่วทั้งโลกคุณชางนั้นก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ใครก็คาดคิดไม่ถึงว่างานประลองยุทธเก้าสำนักครั้งนี้ จะกลับกลายเป็นลักษณะเช่นนี้ไปได้ เดิมทีทุกคนต่างก็คาดหวังตั้งตารอดูว่ายอดฝีมือของสำนักใหญ่อันดับหนึ่งอย่างสำนักอริยสัจจะลงมือสังหารหลินชางฉองนั้นด้วยวิธีการใด เพียงแค่ต้องการเห็นประจักษ์กับสายตาของตนเองว่าหลินชางฉองนั้นมีลักษณะท่าทางอย่างไรและมีความสามารถขนาดไหนกันแน่ แต่กลับคาดคิดไม่ถึงอย่างมากว่าเรื่องราวจะกลับกลายมาถึงขั้นนี้ไปได้ การปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันของตุ้นคงนั้นได้แย่งชิงสมบัติล้ำค่าสูงสุดไปแล้ว โดยได้แย่งชิงสมบัติล้ำค่าขณะอยู่ภายใต้สายตาของยอดฝีมือจากหลายสำนักใหญ่และหลบหนีเอาตัวรอดออกไปได้อย่างปลอดภัย วันนี้ผู้บำเพ็ญเซียนที่เสียชีวิตลงไปนั้นมีจำนวนเกินกว่าพันคนซึ่งต่างก็เป็นผู้บำเพ็ญเซียนขั้นยาทองระดับ4ขึ้นไปทั้งหมด ในตอนที่กำลังแย่งชิงสมบัติล้ำค่ากันอยู่นั้นยังไม่รู้สึกอะไรมากนัก แต่ตอนนี้เรื่องราวมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วจึงทำให้ทุกคนต่างก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมากันบ้าง ส่วนตุ้นคงในเวลานี้นั้นได้กลับมาถึงสถานที่หลบซ่อนตัวของตนเองแล้ว คือสถานที่ลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งในภาคตะวันตกเฉียงเหนือ แน่นอนว่า นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในสถานที่หลบซ่อนตัวของเขาเท่านั้น โดยทั่วไปเรียกกันว่าคนเจ้าเล่ห์มีสถานที่หลบซ่อนตัวมากมาย ในวิมานตุ้นคงได้นำตราประทับสีฟ้านั้นออกมาพร้อมกับตรวจสอบรับรู้สถานะอย่างละเอียด แต่ในขณะนั้นเองด้านนอกก็พลันมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น หรือจะพูดให้ชัดเจนก็คือว่าเป็นความรู้สึกรับรู้อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไรจิตใจของตุ้นคงก็เกิดความกังวลขึ้นในทันที ตุ้นคงดวงตาเป็นประกาย จากนั้นก็เก็บตราประทับสีฟ้าขึ้น ถ้าหากเป็นคนอื่นอาจจะคิดว่าตนเองคิดมากเกินไปแล้ว แต่ตุ้นคงนั้นกลับแตกต่าง เขาให้ความสำคัญกับปฏิกิริยาความรู้สึกของเขาอย่างมาก ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับวิชาฝึกฝนของสำนักตุ้นคง พวกเขามีความสามารถในการหลบหนีที่ยอดเยี่ยมและก็มีปฏิกิริยาการรับรู้ถึงอันตรายที่ว่องไวด้วยเช่นกัน ขณะที่เขากำลังจะหลบหนีด้านนอกของวิมานก็มีน้ำเสียงที่สงบนิ่งดังขึ้น ชิงคงมีแขกมาหาไม่ออกมาพบเจอกันหน่อยเหรอ นี่ไม่ใช่วิธีการต้อนรับแขกที่ดีเลย ใคร ตุ้นคงดวงตากระตุกขึ้นโดยพลันร่างกายหายวับมาอยู่ที่ด้านนอกของวิมานเงาร่างในชุดสีดำและสวมงอบ ก็ปรากฏอยู่ที่เบื้องหน้าของเขาแล้ว เมื่อเห็นคนที่อยู่เบื้องหน้าเขาก็หรี่ตาลงในทันที นายเป็นใครกัน ตุ้นคงรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก วิมานของเขานี้มีเพียงตัวเขาเท่านั้นที่รู้คนเบื้องหน้าผู้นี้สามารถติดตามมาถึงได้คงจะไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอน ที่สำคัญที่สุดก็คือคิดไม่ถึงว่าคนผู้นี้จะยังเรียกชื่อเขาว่าชิงคงอีกด้วย แบบนี้จะไม่ทำให้เขาตื่นตกใจได้อย่างไรล่ะ นายไม่ควรที่จะลงมือ ชายชุดดำพูดขึ้นอย่างสงบนิ่ง ถ้าหากนายไม่ลงมือ นายก็ยังสามารถดำรงชีวิตที่ดีต่อไปได้ ทำไมถึงต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยเท่ากับว่าเป็นการละทิ้งชีวิตของตนเองที่ไม่ง่ายเลยกว่าจะรักษาเอาไว้ได้ในตอนนั้น ตุ้นคงตื่นตระหนกจนต้องรีตาลงอีกครั้งดวงจิตแผ่กระจายออกไปเพื่อรับรู้ถึงสภาพการอย่างระมัดระวัง หลังจากที่ไม่พบเจออะไรจึงโล่งอกลงไปได้บ้าง จากนั้นก็มองไปที่ชายชุดดำพร้อมกับส่งเสียงฮือขึ้นอย่างเย็นชาและพูดว่าทำมาเป็นเล่นตลกหลอกลวงไปได้แม้แต่ใบหน้าก็ยังไม่กล้าเปิดเผย ซึ่งพวกที่หลบหน้าซ่อนตัวแบบนี้จะสามารถหลอกล่อตบตาฉันได้อย่างนั้นเหรอ ต่อให้นายเป็นถึงยอดฝีมือขั้นยาทองระดับ9หากคิดต้องการจะจับตัวฉันแล้วนั่นคงจะเป็นเพียงแค่ความคิดเพ้อฝันของคนโง่เขลาก็เท่านั้น สำหรับความสามารถในการหลบหนีของตนเองแล้วนั้นตุ้นคงมีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมาก โดยเฉพาะหลังจากที่เขาสำเร็จเข้าสู่ขั้นยาทองระดับ8แล้ว ต่อให้กวาดตามองไปทั่วทั้งโลกคุณชางเขาเองก็ไม่คิดว่าจะมีใครสามารถสังหารตัวเขาได้ เขาเพิ่งจะเข้าสู่ขั้นยาทองระดับ8ได้ไม่นานเท่าไรแต่เขากลับมีความมั่นใจในตัวเองมากขนาดนี้ ชายชุดดำส่ายศีรษะเล็กน้อยและพูดว่านายช่างโอหังอวดดีเกินไปแล้ว และก็ยังดูถูกยอดฝีมือในใต้หล้าทั้งหมดด้วยช่างเถอะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเรื่องพวกนี้ฉันจะส่งนายไปลงนรกก่อนแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ